ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริโมรุมังงะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ 20 และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ คาเรลาซึ่งได้เข้าใจสถานการณ์หลังจากที่เซธ ชี้ให้เธอเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นทันใดนั้นสีหน้าของคาเรลาก็ขมขื่นเธอสนุกอยู่กับการต่อสู้กับเซธแต่ตอนนี้เธอรู้สึกท้อแท้เพราะม่านพลังที่ถูกดึงออกไปในทันทีหลังจากนั้นเธอรู้สึกหนาวสั่นและกระโดดกลับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วสักครู่ต่อมาสถานที่ที่คาเรลาเพิ่งจะยืนอยู่ก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นมาและเซธก็เลยกล่าวกับคาเรลาว่า ยอดเยี่ยมต้องขอบคุณท่านแม่ฉันเข้าใกล้การเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างขึ้นมาอีกก้าว ฉันต้องการให้เธอช่วยฉันทดสอบพลังนี้เซธพูดคล่องแคล่วยิ่งกว่าเดิมพร้อมกันนั้นเซธก็ได้กำกำปั้นและคลายกำปั้นของเขาราวกับจะขยับกล้ามเนื้อเพื่อทดสอบดูนี่มันเป็นคำพูดของคนที่แข็งแกร่งที่จะพูดกับคนที่อ่อนแอ ซึ่งเป็นคำพูดที่เหยียบย่ำความภาคภูมิใจของคาเรลาและคาเรลาก็ตอบว่า ก็เจ้าว่าอย่างนั้นเจ้ากำลังจะขอให้ข้าเข้าร่วมในการทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้าหรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามของคาเรลาเซธก็พูดว่าเธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธทันทีที่เขาพูดประโยคนี้เซธก็ได้สะบัดกำปั้นของเขาออกมาเบาๆมันเป็นการกระทุ้งเบาๆหรือมากกว่านั้นความเร็วของการกระทุ้งนั้นมันเร็วกว่าความเร็วของเสียงหลายสิบเท่าเลยคลื่นกระแทกนั้นรุนแรงมากจนทำให้อากาศไหม้และพื้นดินแตกเป็นเสี่ยงๆเห็นได้ชัดว่ามันมีพลังมากกว่าเมื่อก่อนหน้านี้ ค่าพลังของเซธดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างมากหากไม่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าสิ่งที่น่าหนักใจมากกว่าคือความสามารถพิเศษต่างๆดูเหมือนจะถูกเพิ่มเข้ามาในตัวของเซธ คาเรลาที่เห็นการโชว์พลังนั้นจึงได้คิดว่าช่างไม่ยุติธรรมเอาจริงๆ คาเรลาได้พึมพำอยู่ในใจ หลังจากความพยายามทั้งหมดนี้เพื่อสร้างเส้นทางสู่ชัยชนะของเธอเธอจึงต้องเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดอีกครั้งอย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากระดับของเขาเอง ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แม้ว่าพลังของเขาจะเพิ่มขึ้นก็ตาม หากเซธได้แสดงทักษะในระดับเดียวกันกับเซเกออน คาเรลาก็คงจะรู้สึกว่าถูกคุกคาม อย่างไรก็ตามเนื่องจากนี่ไม่ใช่กรณีคาเรลาจึงไม่ได้สูญเสียความสงบแม้ว่าเธอจะหงุดหงิดก็ตามที่กล่าวว่าเธอยังคงรู้สึกรำคาญกับทัศนคติที่เย่อหยิ่งของเซธและเธอเองก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะกลับไปหาเซธเหตุผลที่รอยยิ้มของคาเรล่าหายไปจากใบหน้าของเธอไม่ใช่เพราะเธอได้สิ้นหวังในพลังของเซธปัญหาที่แท้จริงคือสถานการณ์กับเพื่อนพ้องของเธอ คาเรลาได้คิดในใจว่า คนนี้ดูค่อนข้างที่จะอันตราย ดูเหมือนว่าเธอจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเหยื่อของฉัน และฉันสงสัยว่าโอเวลาและมิดเลจะชนะได้ แม้ว่าพวกเขาจะทำงานร่วมกัน การคาดการณ์ของคาเรลาคือกอปตา ลังกา เกล คาเลออน และเฟ จะต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะมุจิกะ มุจิกะที่เก่งกาจกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม หากการต่อสู้เป็นไปตามที่คาเรลาได้คาดการเอาไว้ โอกาสที่จะชนะคือ 50-50 โดยที่การสังเวยจะเกิดขึ้น โดยขัดต่อความประสงค์ของเจ้านายของเธอ คาเรลาซื่อสัตย์ต่อคำสั่งของลีเมอร์โล เหตุผลที่คาเรลาจัดการกับเซตในลักษณะนี้ เพราะเธอคิดว่าการดูแลศัตรูที่สร้างปัญหามากที่สุด จะทำให้เธอสามารถหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บล้มตาย จากสหายคนอื่นๆของเธอได้ สิ่งนี้ต้องอยู่บนสมมติฐานที่ว่ามิลิมจะต้องจัดการกับเซราโนสซึ่งเป็นแม่ทัพของศัตรู เพราะเธอสันนิษฐานว่า หากตัวเธอจัดการกับศัตรูที่มีความสำคัญลำดับที่สองส่วนที่เหลือก็จะได้รับการจัดการ เนื่องจากเธอได้คิดผิด เธอจึงไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับเซตผู้ซึ่งเป็นเพียงแค่ภัยคุกคามลำดับที่ 3 ได้อีกต่อไป คาเรลามีการตัดสินใจครั้งใหญ่ คาเรลาได้คิดในใจว่า ฉันต้องการบันทึกสิ่งนี้เพื่อเอาไว้ แต่ฉันไม่อยากจะเสียใจที่ไม่ได้ใช้มัน ขอโทษนะเซตฉันอยากจะสนุกไปกับการต่อสู้กับนายมากกว่านี้ แต่ดูเหมือนถึงเวลาที่จะต้องอำลากันแล้ว คาเรลาขอโทษจากใจจริงต่อเซต เธอต้องการที่จะชนะเซตและได้รับประสบการณ์ แต่เมื่อชีวิตของเพื่อนๆของเธอตกอยู่ในอันตราย คาเรลาไม่สามารถปล่อยให้ตนเองเอาความสนุกของตนเองมาก่อนได้ เธอได้ตัดสินใจแล้วและชี้ปืนทองคำไปที่เซต และเซตก็ยังพูดกับคาเรล่าอีกว่า เธอยังไม่เข้าใจอีกหรือว่าสิ่งนั้นจะไม่ได้ผล อย่างที่เซตเขาได้พูด แม้แต่กระสุนเวทมนต์ของคาเรลาที่ควบแน่นโดยปืนทองคำก็ยังสร้างความเสียหายให้ได้ เฉพาะโครงกระดูกภายนอกของเซตเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากบาดแผลถูกรักษาขึ้นมาในทันที ความเสียหายจึงแทบจะเป็นศูนย์ อย่างไรก็ตามคาเรลายังคงใช้ปืนของเธอเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และเธอมีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คาเรลาได้กล่าวออกมาว่า งั้นก็ตายซะเพื่อใช้เป็นไม้ตายเด็ดในช่วงเวลาที่สำคัญ ก่อนที่คำพูดของคาเรลาจะส่งไปถึงตัวของเซต ปืนทองคำของคาเรลาก็ได้ปลดปล่อยกระสุนที่รุนแรงออกมา ชื่อของกระสุนนี้ที่สามารถทำลายได้ทุกอย่างที่เรียกว่าคำพิพากษา เซตที่เห็นแบบนั้นก็ชะงักไปครู่หนึ่ง เขามองดูรูโหว่ที่หน้าอกของตนเองอย่างตกตะลึง มันมาช้า ความรู้สึกของชีวิตของเขาจางหายไป นิวเซียสของเวทมนต์ที่คงอยู่ของเขาถูกทำลาย และเซธก็ได้เข้าใจว่าไม่มีทางหนีจากความตายที่กำลังจะเข้ามาถึง เซธก็เลยพูดว่า เธอรั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้น เซธได้เข้าใจแล้วว่าคาเรลาไม่ได้เอาจริงกับเขาเลย และคาเรลาก็ตอบว่า มันเป็นเพราะเรื่องนั้น มันสนุกที่จะต่อสู้ไปในสมรภูมิที่อาจจะชนะหรือไม่ก็ได้ แต่มันไม่ใช่เวลาที่ความรู้สึกส่วนตัวของคาเรลาจะมีความสำคัญอีกต่อไป ยิ่งคาเรลาพยายามดิ้นรนมากเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นที่สหายของเธอจะถูกกำจัดก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีสาเหตุหลักอีกหนึ่งประการ คาเรลาได้กล่าวออกมาว่า การต่อสู้กับคุณก็น่าสนใจในแบบของมัน แต่คุณอ่อนแอกว่าไซเคออน ดังนั้นฉันจึงได้คิดว่าฉันพอแล้ว คาเรลาได้บอกความจริงกับเซธด้วยรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาบนใบหน้าของเธอ ซึ่งเป็นความจริงที่ทำให้เซธรู้สึกสิ้นหวัง มันเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายมาก แต่คาเรลาก็ทำเช่นนั้นโดยไม่รู้ตัว และเซธก็พูดว่า ฉันต่ำต้อยเหรอ ฉันควรจะเป็นเทพแห่งการสร้างคนต่อไป เซธก็พึมพำอย่างเสียใจ นั่นคือคำพูดสุดท้ายของเขา คาเรลาไม่รู้สึกถึงความสำเร็จใดๆ แม้ว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับการตายของศัตรูที่ทรงพลังของเธอ เธอเริ่มไปช่วยเหลือกอบตาและคนอื่นๆ โดยไม่ทันได้รู้สึกถึงแสงระยิบระยับของการต่อสู้ แต่ทันใดนั้นเองศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ก็ได้เคลื่อนไหวในที่สุด และมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่า ฮึฮึฉันรอช่วงเวลานี้อยู่ คาเรลารู้สึกตกใจอย่างยิ่ง คาเรลาซึ่งยังไม่รู้สึกถึงอะไรจนถึงตอนนี้ รู้สึกตกใจกับความเจ็บปวดที่ไหลลงมาบนแขนของเธอ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด แต่เป็นสัญญาณของความเสียหายที่ได้รับ เธอถูกกระแทกอย่างหนักหน่วง และรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ โดยที่แขนทั้งสองข้างของเธอ แทบจะไม่สามารถป้องกันจุดที่สำคัญของเธอเอาไว้ได้เลย การโจมตีในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากเจ้าแมลงเซราโนสซึ่งดูเหมือนว่าจะเอาชนะแม้แต่การรับรู้ด้วยญาณเวทของคาเรล่าได้แล้ว คาเรล่าตอบสนองอย่างรวดเร็ว แต่จะเป็นใครก็ตามก็จบลงด้วยการถูกชกอยู่ดี และคาเรล่าที่ถูกโจมตีก็เลยตอบว่า เออ ฉันรู้อยู่ว่านายจะมา แต่นายแน่ใจหรือว่าไม่รีบเกินไป พอได้ยินแบบนั้นเซรานุสก็ตอบว่า หากสามารถโจมตีศัตรูได้ อย่าลังเลที่จะบดขยี้พวกมัน อย่างที่เซรานุสได้พูด เจ้าแมลงเซรานุสกำลังมองหาโอกาสที่จะเอาชนะคาเรลา เขามั่นใจในความเหนือกว่าอย่างท่วมท้น แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังจับตาดูคาเรลาอย่างระแวดระวัง จนกว่าจะถึงช่วงเวลาแห่งชัยชนะ การกลัวความเป็นไปได้ที่เขาจะพ่ายแพ้ มันคือคำพิพากษาของคาเรลาที่เขามองหา มินาสะที่เขาส่งไปเป็นผู้สังเกตการณ์ได้รายงานเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อคอนโด แม้ว่าคอนโดจะไม่ได้เปิดเผยพลังทั้งหมดของเขา แต่มินาสะที่เฝ้าดูเขาอยู่ได้ตัดสินใจว่าเขาเป็นอันตรายมากหากว่ามีพลังที่ไม่รู้จัก และตัวของเซราโนสก็จริงจังกับเรื่องนี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขาได้ถามมิคาเอลและเฟลเวและรู้ว่าพลังของคอนโดถูกถ่ายโอนไปยังคาเรล่าแล้ว เขาได้ทำนายบางสิ่งบางอย่างสำหรับการปฏิบัติการในปัจจุบัน ในกรณีของมิคาเอล ดูเหมือนว่าผู้พิทักษ์ปราสาทจะป้องกันการโจมตีได้ แต่เซราโนสไม่มีความสามารถดังกล่าว และเขาเฝ้ารอให้คาเรลาใช้พลังที่น่ารังเกียจของเธอ เพราะเซราโนสกลัวว่าการป้องกันของเขาจะไม่เพียงพอ ความขี้ขลาดและความระแวดระวังนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เซราโนสแข็งแกร่งที่สุด และตอนนี้หลังจากรอมานาน ในที่สุดความกังวลของเขาก็ได้หายไป พวกเขาได้สูญเสียชิ้นส่วนที่สำคัญในตัวเซตไป แต่ในทางกลับกัน การระมัดระวังก็เป็นสิ่งที่ดี หลังจากนั้นเซราโนสก็คิดในใจว่า มันเป็นการยิงที่ทรงพลังมาก แม้แต่กับศัตรู ถ้าข้าโดนมันเข้าไป ข้าก็คงจะไม่รอดแน่ แม้จะชมเขา แต่ความกังวลของเซราโนสก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว เมื่อทุกอย่างได้รับการจัดการเรียบร้อยแล้ว คาเรลาก็ไม่ได้รู้สึกถึงอันตรายอีกต่อไป คาเรลาก็ยังมองผ่านเซราโนสและได้เข้าใจถึงอันตราย ผู้ชายคนนี้อันตรายให้ตายเถอะ มันเหมือนกับว่ากำลังมองเขาไม่มีจุดต่ำสุดเลย คาเรลารู้สึกราวกับว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับเซเคออน ไม่สิ มันแย่ยิ่งกว่านั้นอีก เซราโนสไม่มีช่องว่าง และเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีเงื่อนงำว่าจะโจมตีเขาอย่างไร แม้จะไม่พอใจคาเรลาก็ต้องยอมรับมัน เจ้าแมลงเซราโนสแข็งแกร่งกว่าคาเรลา แต่ถึงอย่างนั้น แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคาเรลาจะยอมแพ้ง่ายๆ ในขณะที่จ้องมองศัตรูคาเรลาได้กล่าวออกมาว่า เอ๊ะ นายไม่ใจแคบไปหน่อยเหรอ สำหรับคนที่เรียกตนเองว่าราชา คาเรลาได้กล่าวออกมาอย่างเกลียดชัง แต่หารู้ไหมว่าเซราโนสเก่งในเรื่องการโต้เถียงมากกว่าคาเรลา เซราโนสได้ตอบว่า ฮึฮึแสดงให้เห็นถึงความองอาจในช่วงท้ายของการต่อสู้ ปีศาจล้วนเป็นผู้พ่ายแพ้ในใจ เซราโนสได้มองลงมาที่คาเรลาด้วยท่าทีของผู้ชนะ สงบและเยือกเย็น และคาเรลาก็ตอบว่า บางทีนายคิดว่านายชนะแล้ว แต่นั่นมันยิ่งเกินไปหน่อยต่อหน้าฉัน แม้จะมีการโต้กลับ แต่สีหน้าของคาเรลาก็ไม่ได้แสดงความพอใจ ท้ายที่สุดแขนของคาเรลาก็ได้แตกเป็นเสี่ยงๆจากการเตะของเซราโนสเป็นเรื่องยากมากสำหรับคาเรลาที่จะถือปืนทองคำนับประสาอะไรกับการจับดาบ เดิมทีโครงกระดูกของคาเรลาทำมาจากโอริคัดคุมพิเศษของริมุรุและตอนนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเป็น ฮิอิโลคาเนะมันมีความแข็งแกร่งและความเหนือเทียบเท่ากับชุดเกราะระดับตำนาน และมีคุณสมบัติที่ทำลายไม่ได้ ถ้าคาเรลาได้รับบาดเจ็บจากอาวุธระดับตำนาน เธอคงเข้าใจ แต่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าการเตะเพียงแค่ครั้งเดียว จะสามารถสร้างความเสียหายให้ได้มากขนาดนี้ นั่นมันทำให้คาเรลารู้สึกถึงระดับภัยคุกคามของเจ้าแมลงเซราโนส ความลับถูกเปิดเผยออกมาในทันที ที่เธอมองดูร่างกายทั้งหมดของเจ้าแมลงเซราโนส โครงกระดูกภายนอกของเขามาส่องแสงเป็นสีรุ้ง มันเป็นความสามารถของฮิอิโลคาเนะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เห็นฮิอิโลคาเนะทั่วทั้งตัว เมื่อมองไปที่ร่างกายของเซราโนสเห็นได้ชัดว่าเจ้าแมลงเซราโนสเป็นรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดที่สามารถโจมตีและป้องกันได้ ร่างกายของเขาเป็นอาวุธร้ายแรง และโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดคาเรลาค่อยๆสังเกตเซราโนสทั่วทั้งร่างกาย ตาสีเงินที่ไหลจากหน้าผากไปด้านหลังดูเหมือนผมยาว อย่างไรก็ตาม เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิด เส้นผมแต่ละเส้นถูกปกคลุมด้วยส่วนที่ยื่นออกมาเล็กๆ ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับใบมีด แม้แต่ดวงตาเองก็ยังมีสันนิษฐานว่าจะทำมาจากฮิอิโลคาเนะ เนื่องจากพวกมันดูเหมือนจะเป็นสีรุ้งเมื่อมองดูจากมุมมองต่างๆ คาเรลาที่มองดูได้คิดในใจว่า นี่มันหมายความว่าเส้นขนแต่ละเส้นนั้นเป็นใบมีดระดับตำนานหรือไม่ ฉันไม่รู้วิธีจัดการกับพวกมัน แต่ถ้าฉันไม่ระวัง พวกมันอาจจะหั่นฉันเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ ในขณะที่คาเรลาได้มองดูศัตรู หนวดคู่หนึ่งก็แกว่งไปมาบนหน้าผากของเซราโนส ปีกสองคู่ที่อยู่ด้านหลัง และสะโพกของเขาได้เปล่งแสงสีแดง และแขนสามคู่ที่ตั้งตระหง่านอย่างตื่นตัว ปีกเหล่านั้นก็อันตรายเช่นกัน มีความแน่นหนาสูงมาก แต่เป็นเพราะถูกบีบอัดด้วยพลังงานหรือไม่ ถ้าฉันปล่อยรูปร่างของดาว อาจจะเปลี่ยนไป มันอาจจะทำลายล้างได้มากกว่าเวทมนต์สูงสุดของคาเรลา นั่นคือพลังงานที่คาเรลาสัมผัสได้จากปีกทั้งสองคู่นั้น แล้วก็มีแขนทั้งสามคู่ แขนคู่หนึ่งพับอย่างสบายๆ แต่อีกสองคู่พร้อมสำหรับการต่อสู้ แขนที่อยู่ที่ต่ำที่สุดไขว้อยู่หน้าท้องพร้อมที่จะร่ายเวทมนต์ได้ทุกเมื่อ ส่วนแขนท่อนบนยังเปลี่ยนสีและบิดเบี้ยวจากตรงกลาง กลายเป็นบางอย่างเหมือนกับใบมีดและส่องแสงหมอกควัน หากการโจมตีในครั้งแรกเกิดขึ้นจากแขนคู่นั้น แขนของคาเรลาก็คงจะถูกตัดออก ในขณะที่คาเรลาเฝ้าสังเกตต่อไป เซราโนสก็วางเท้าบนร่างกายของเซธซึ่งนอนคว่ำอยู่บนพื้น ดูเหมือนว่าเขาจะกำลังเหยียบย่ำลูกของตนเอง แต่ความเป็นจริงแล้วมันร้ายแรงยิ่งกว่านั้น และคาเรลาก็ตะโกนออกมาว่า นายทำอะไร คำตอบของคาเรลาคือเสียงคำราม เสียงบดเขียวดังมาจากเท้าของเซราโนสถูกต้องเซราโนสกำลังกินเซธลูกชายของเขา และหัวหน้านายพลแมลงต่อหน้าต่อตาคาเรลา และคาเรลาก็กล่าวอีกว่า นายรู้ไหม ผู้ชายคนนี้พูดอย่างภาคภูมิใจว่าเขาคือเทพแห่งการสร้างคนต่อไป นายตั้งใจจะใช้เขาเป็นเบี้ยรับประกันตั้งแต่แรกหรือเปล่า คาเรลาได้ถามออกไปด้วยดวงตาที่หรี่ลง และเซเลนุสก็ตอบว่า ฮึฮึน่าขัน ผู้สืบทอดของข้าจะต้องแข็งแกร่งที่สุดยิ่งกว่าตัวข้าเองเสียอีก คาเรลาได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร รอฟังคำพูดต่อไปของเซเลนุสและเซเลนุสก็ได้กล่าวต่อ ไม่มีทางที่คนอ่อนแอกว่าข้าจะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างได้หรอก หลังจากที่กล่าวแบบนั้น เซเลนุสก็ขยับตัว ด้วยปากที่ปรากฏอยู่บนฝ่าเท้าของเขา เขาได้กินเซตเสร็จแล้ว เขาได้ซึมซับความรู้และประสบการณ์ที่เซตได้รับ เพื่อเป็นพลังให้กับตนเอง เพื่อเป็นหลักฐานในเรื่องนี้ เซเลนุสจึงคล่องแคล่วปราศจากสำเนียง และพลังของเขาก็เพิ่มมากขึ้น ทางด้านของคาเรลาพยายามอย่างมากที่จะตั้งรับ แต่มือของเธอกลับไม่ขยับเลย คาเรลาจึงได้บ่นในใจ ไม่ดี ถ้าฉันโดนมัน ฉันจะได้รับความเสียหายอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ แม้ว่าความคิดของคาเรลาจะวิ่งเร็วกว่าเดิมเป็นล้านเท่า แต่ความเป็นจริงนั้นมันไร้ความปราณีอย่างแท้จริง อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ ในชีวิตของคาเรลาจนถึงตอนนี้ แต่เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลานั้น ลูกเตะของเซเลโนสถูกใครบางคนป้องกันเอาไว้ พร้อมกับเสียงตะโกนออกมาว่าฮ่าฮ่าถึงตาฉันออกโรงแล้ว ฉันจะหยุดหลังตัวเองไว้ หญิงสาวที่ปรากฏตัว มีผมสีชมพูแพลทินัมและยิ้มอย่างมีความสุข มันเป็นเพื่อนใหม่ของคาเรลา และเป็นหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ทรราชแห่งการทำลายล้าง จอมมารมิลิมนาวา ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า